พี่เนไปไหนคะพี่เนนอนค่ะ เมื่อไหร่แต่งงาน เมื่อเธอพร้อม ฉันก็พร้อมจะแต่งงานนะจ๊ะ อยากให้ตีคิ้วจัง ตีคิ้ว ตีคิ้ว พอหรือยังได้หรือยัง เธอ เธอจะบอกให้แคปสามท่านะตัวเองอ่ะ บันทึกหน้าจอเสร็จแล้วตัวเองค่อยไปแคปแคปแคปทีหลัง เออ ได้ไหมได้ไหม ขอที่ดวง
บาง
นี่ฉันจะตีเธอเลยนะถ้าฉันเห็นหน้าเธอฉันจะหยิกจิมิจิมิเลยนะ
ความชอบไม่เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ชอบแบบ เนี่ย
เธอแต่บูลลี่เรา ไม่น่ารักแล้ว เธอบอกว่า
ระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร อ่า ป่ากงกลาง
พี่เนนอนค่ะแฟนพี่เนน่ารักจังขอบคุณค่ะคิดถึงพี่ใครดูมาดีคะ อยากทราบว่าฉีดปากที่ไหนฉีดที่ขอนแก่นค่ะ ฉีดที่ขอนแก่นค่ะ บางคนก็บอกปากสวยดี บางคนก็บอก ทำไมปากเหมือนได้สีดวงจัง พูดมาได้ บ้าบอ เด็กก็นอนค่ะครูขาขอสามท่า ถ้าขอสามท่าต้องเอาเตียงมาด้วยนะคะ โอเคไหมน่าสวยมากขอบคุณค่ะ คนขีดบดี โดนไปเลย เอาเรื่อง อ้าว พูดผิดตรงไหน ถูกเล็บไหนอ้าวก็บอก พี่ พี่ส้ม พี่ส้มโอสวัสดีค่ะ หนูอยากเห็นพี่เนหนูโทรหาพี่เนเลยค่ะ คุยกับพี่เบียร์ก่อนนะคะ อาการนี้ของคนมาก่อนนะคะพี่เบียร์ค่ะแก้มไหล
ทำไมอ่ะ
พี่พีสวัสดีค่ะ อะไรนะพี่พีมาอ่านไม่ทันพี่หลานหน่อยที่บอกไปนอน ทำไมไม่กล้าตอบที่ครูเสือคำถามนี้เชยมาก คำถามนี้ไม่ขอตอบค่ะผ่านค่ะเป็นคำตอบที่ ใครก็ตอบได้ พี่ดีจังขอบคุณค่ะ พี่เนเขาทำอะไรพี่เนนอนค่ะ เราเป็นครูเบียร์จ้าขอบคุณนะ น้ำมูกไม่ไหลไอแจมไม่มี ไข่มุกไหมคะพี่ไข่ตุนพอก่อนพี่ไข่ตุนบอกไข่มุกไหมคะพี่ไข่ตุนค่ะพักผ่อนค่ะ เมื่อไหร่แต่งงาน เมื่อเธอพร้อมฉันก็พร้อมจะแต่งงานนะจ๊ะ พี่บอยมาเอาพี่บอยเขาอยู่ในงานแล้วค่ะ ถ้ากิน ถ้ากินน้ำกรดควรทำยังไงก็ดีแล้วนะคะ หรือกินยาพารานั้นหนูได้ค่ะพี่แมน พี่เบียร์เป็นแฟนพี่เนยนะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะมาก คำถามนี้เป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะมากพอตอบไปแล้วก็ยังถามมาเหมือนเดิมก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบยังไงแล้วในเมื่อมันชัดเจนที่การกระทำอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณครับ ความรักของหนู
มาช้าแต่มานะครับผม อยู่ความหน้าผมเรานะคะ หมูย่างเมืองตรังเราต้องไปตรังแล้ว พี่เนยผมยังหัวสั้นชัดเจนนะครับอืมคิ้วสวยมากขอบคุณค่ะ หนูลุกเมื่อเขียนคิ้วตั้งแต่ตีห้า พี่พี่บอกว่าอะไรนะ